สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์ newy channel นะคะ ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นุ้ยจะมีต้นไม้มานำเสนอทุกคนเชื่อในเรื่องของเรื่องมงคลโชคลาภโชคชะตาอะไรก็ว่ากันไปค่ะทุกคนก็คือตอนนี้นุ้ยก็เลยอยากจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง ต้นไม้ที่ช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่อง การเงินของภายในครอบครัวค่ะทุกคนไหลเข้าบ้านมันจะเป็นต้นไม้ชนิดนี้ถ้า อย่างที่พ่อบ้านนุ้ยเขาเคยบอกนะคะ ทุกคนต้นไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าต้น เขาเรียกว่าอะไร money plant money plant ก็คือมันเป็นต้น เกี่ยวกับเรื่องด้านการเงินโดยตรงเลยค่ะทุกคนแล้วคราวนี้ นุ้ยนะก็จะเรียกแต่ต้นอวบน้ำนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่า พ่อบ้านเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าต้นอันเนี้ย เวลาที่ คนแถวบ้านเขาเนี่ยคือชาวออสซี่เนี่ยฝรั่งเนี่ยเวลาที่เขาปลูกเขาจะปลูกเนี่ยนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วต้นเนี้ย เวลาที่มันแตกกิ่งก้านสาขาหรือ ออกมาก้านเยอะๆเนี่ยถ้ากิ่งมันแผ่ออกไปเนี่ยเหมือนกระจายแบบ เหมือนกระจายออกอ่ะมีแต่กิ่งก้านสาขาที่เหมือนประมาณว่าแบบนี้ค่ะทุกคนกิ่งออกด้านข้างแบบเนี้ยกิ่งออกด้านข้างแบบนี้ เขาจะตัดทิ้งเลยค่ะทุกคนเพราะว่านั่นหมายถึงว่าการเงินของเขามันแตกกระจัดกระจายออกด้านข้างแบบนี้แต่มันไม่พุ่งขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นแล้วต้นไม้ชนิดนี้เขาจะนิยมตกแต่งเพื่อที่จะให้มันเป็นพุ่มและพุ่งขึ้นไปด้านบนค่ะทุกคนเขาจะไม่ให้มันแตกออกข้างเพราะว่าถ้าแตกออกข้างมันเหมือนกับแบบว่า ฝั่งด้านการเงินของเขามันกระจัดกระจายค่ะทุกคนมันไม่พุ่งขึ้นมันไม่เป็นแบบว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่พุ่งขึ้นด้านบนไงคะทุก ก็จะมีการตกแต่งต้นยิ่งถ้าเรามองเห็นว่าต้นกิ่งต้นมันนี่แพลนเนี่ย มันแผ่กิ่งก้านสาขาเยอะเกินไปมันแตกออกเยอะเกินไปมันหมายถึงว่าการเงินของเรามันกระจัดกระจายหมายถึงว่ารายจ่ายของเรามันกระจัดกระจายออกเยอะแยะคราวนี้เขาก็จะ ตกแต่งโดยการตัดกิ่งออกตัดกิ่งออกแล้วคราวนี้ ตัดกิ่งออกแล้วให้มันพุ่งขึ้นไปด้านบนให้มันสูงชะลูดขึ้นไปด้านบนนะทุกคนแต่ว่าบางคนน่ะถ้าเขาแบบว่าต้นไม้ที่ ถ้าต้นไม้ที่ว่ามันเขาปลูกไว้หน้าบ้านใช่ไหมคะถ้ามันต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่แล้วเขาก็แบบจะตกแต่งให้มันเป็นโคนต้นขึ้น แล้วก็จะเป็นพุ่มขึ้นด้านบนใช่ไหมคะทุกคน เขาก็จะตกแต่งให้พุ่มขึ้นด้านบนเขาจะไม่ให้มันแตกกิ่งก้านสาขาออกไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนเขาจะไม่ให้มันมีกิ่งเยอะเขาจะให้มันขึ้นไปต้นเดียว แล้วก็ให้มันมีแบบว่าเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอารมณ์คล้ายๆ กับต้นแบบว่าต้นแก้วต้นอะไรพวกเนี้ยค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะปลูกไว้หน้าบ้าน เขาจะปลูกไว้หน้าบ้านนั่นคือมันเป็นหน้าบ้านก็คือมันเป็นกระแสทางการเงินที่เขามันวิ่งเข้าบ้านนะคะทุกคน เขาจะไม่นิยมเอาไปไว้หลังบ้านนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาเงินเข้าอ่ะเงินมันจะต้องเข้าหน้าบ้าน มันไม่มีทางเข้าหลังบ้านนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเอามาเอา ต้น money plant เนี่ยเขาจะมาไว้ปลูกตรงหน้าบ้านมากกว่า แต่ว่าแถวซอยหน้าบ้านแถวหน้าบ้านนุ้ยเนี่ย จะมีส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกลงดินไว้แล้วก็ปลูกลงดินไว้หน้าบ้านค่ะ ทุกคน แต่ว่าบ้านนุ้ยเนี่ยเราจะไม่ลงดิน เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่เราเช่าอยู่ค่ะ ทุกคนมันไม่ใช่บ้านของเราเอง ถ้าสมมุติว่าบ้านของนุ้ยเองนุ้ยก็อาจจะ ลงดินไว้หน้าบ้านค่ะทุกคน ก็คือเราก็ปลูกกระถางไว้แล้วก็คอยเล็ม คอยเล็มกิ่ง คอยตกแต่งกิ่งอยู่ค่ะทุกคน ต้นนี้นุ้ยจะเอาไว้ตรงด้านล่างด้านนี้ค่ะทุกคน เนี่ยด้านล่างด้านนี้นะคะทุกคนนุ้ยจะขุดหลุมไว้ แล้วก็จะเอาไว้ตั้งไว้หน้าบ้านก็คือมันก็จะเป็นทางเข้าของประตูหน้าบ้านพอดีเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ก็จะคอยดูแลมัน มันก็ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ก็มีความอดทนมากนะคะ ทุกคน แต่ว่า ช่วงนี้อากาศมันเย็นใช่ไหมคะ อากาศเย็นมากใบค่อนข้างที่จะเหี่ยว เพราะว่านุ้ยจะไม่ค่อยให้น้ำเขาเท่าไหร่ค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราให้น้ำเขามาก เขาจะไม่ค่อยชอบน้ำ ถ้าให้มากจนเกินไปบางทีมันก็ มันเหมือนกับแบบ ต้นเขามันใจนี่มันจะอยู่ในน้ำตลอดเวลาและยิ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วย ก็เหมือนกับแบบว่าเอาน้ำแข็งมาวางไว้ตรงโคนต้นเขาเนี่ยแหละค่ะทุกคน เนี่ยเวลาที่อย่างสมมติว่าอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้นะคะ เรารดแค่วันละครั้งนะคะ ทุกคนนี่แหละตอนช่วงแบบนี้นะคะกลางวันแดดจัดๆเนี่ยคือเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับหน้าหนาวที่จะรดน้ำต้นไม้พวกพืชผักผลไม้นะคะ ทุกคน ห้ามรดตอนเช้าหรือว่ารดตอนเย็นถ้ารดตอนเช้าแล้วก็รดตอนเย็นนั่นหมายถึงว่าเอาน้ำแข็งเนี่ยเอาน้ำที่ออกมาจากช่องฟรีซเนี่ยเอามาวางไว้ในนั้นโคนต้นเขาอะทุกคน เนี่ยรดได้ก็คือเป็นช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะทุกคนกลางวันเลยแล้วทุกคน แบบนี้แหละกำลังดีเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าใครชอบต้นไม้มงคลแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะ หานำมาปลูกได้นะคะ ทุกคนเนี่ยแบบนี้กิ่งแบบนี้เขาจะตัดทิ้งเลยเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่า นุ้ยเคยไปเจอตรงช่วงที่ว่าเขาแข่งขันประกวดการจัดคล้ายๆต้นบอนไซเนี่ยค่ะทุกคนเขาก็มีหลายคนเขาก็นำต้นนั้นเนี้ยไปจัดสวน ซึ่งแบบว่า เขาจัดได้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย ถ้าใครสมมติว่าใครมีแบบว่า ฝีมือหน่อยเขาก็จะเอาแบบว่าไอ้ลวดเอาลวดเนี่ยมาล้อมตรงต้นไว้ เพื่อที่จะให้ต้นมันเข้าไปด้วยกัน แล้วคราวนี้ตรงกิ่งพวกนี้ถ้าเขาไม่อยากตัดทิ้งเขาอยากจะให้มันเป็นพุ่มใช่ไหมเขาก็เอาล้อมขึ้นแล้วก็ดัดกิ่งมันดัดกิ่งเพื่อที่จะให้กิ่งมันชูขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่านุ้ยว่า นุ้ย ไม่อันนั้นเราก็ตัดทิ้งเถอะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเนี่ย ตัดทิ้งแบบนี้อย่าให้มันมีกิ่งก้านสาขายื่นไปเยอะไป ตัดให้มันในนี่ให้มันห่อขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงไหนที่ว่ามันเป็นกิ่งที่มันแยกออกเนี่ย เราไม่อันนั้นก็ให้มันนั้นไป ตัดออกไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมันค่ะทุกคน ไม่ต้องไปเสียดายมันเนี่ยเห็นไหมตัดออก แล้วเดี๋ยวมันก็จะ สูงชะรูดขึ้นไปด้านบนมันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าการเงินของเรามันมีแต่จะพุ่งขึ้นไปด้านบนมีแต่ทางที่ดีมันไม่กระจัดกระจายก็คือมันไม่กระจัดกระจายออกไปทั่วทิศทั่วทางแบบนี้ค่ะมันเหมือนกับเป็นเรื่องของรายได้นะคะทุกคน เข้ามาก็มีจ่ายออกมีแต่เรื่องการจ่ายค่ะทุกคน นะคะ เห็นไหม วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ย ฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าใครชอบศาสตร์ต้นไม้เกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อต่างๆภายในบ้านการเงินการงานมีความสุขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนถึงจะเป็นแม่บ้านสายฝอก็มีเรื่องความเชื่อแบบนี้เหมือนกันค่ะทุกคน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บาย